สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Beginner Investor อี พี ที่ สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ มาคำถามก็คือมีเงินเก็บอยู่ประมาณ สามแสน เนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสหกรณ์ได้ผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อยากจะย้ายเงินอันนี้มาลงทุนในกองทุนรวม แล้วก็จะ ดี ซี เอ เพิ่มด้วยเดือนละ ห้าพัน นะครับ มีเป้าหมายอยากได้ หนึ่ง ล้านภายใน ห้า ปีนะครับ อันนี้ทำยังไงบ้างนะ ก็อันนี้ผมไป simulate มานะครับ โดยใช้เครื่องมือของ FINNOMENA นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ มาพลอตให้ดูตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราใช้เงินทุนตั้งต้นนะครับ สามแสน ลงทุนต่อเดือนเดือนละ ห้าพัน เนี่ยนะ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ทราบว่าเขารับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเราลองจัดพอร์ตให้มีความเสี่ยงสูงสุดเลยนะครับ ก็คืออยู่ระดับ เจ็ด นะ แต่ในนี้ก็จะมีหุ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ หุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปรากฏว่าในอดีตนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่จะประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ถ้า estimate จากตรงนี้นะครับ ก็คือมองไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีก ห้า ปีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกเก้า นะครับ ผลลัพธ์ที่น่าจะได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสที่จะไปจนถึง หนึ่ง ล้านได้ไหมนะครับ ก็พอมีโอกาสได้บ้างเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดเป็นช่วงขาขึ้นมากๆนะครับ ในช่วง เอ่อ เอ่อ ห้าปีจากนี้นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเอาเงินไปลงทุนในตลาดกลุ่มไหนด้วยนะครับ แต่ถ้าเราทำแล้วนะครับ มันไม่ถึงเป้าแบบนี้นะครับ ก็มีทางออกให้นะครับ สี่ ทางนะ หนึ่ง ก็คือเพิ่มเงินลงทุนต่อเดือนนะครับ ให้เป็น เจ็ดพัน บาท จาก ห้าพัน เป็น เจ็ดพัน อันนี้จะถึง หนึ่ง ล้านใน ใน ห้า ปีได้นะครับ หรือทางที่สองนะครับ ก็ขยายเวลาออกไปนะครับ เลื่อนระยะเวลาลงทุนเป็น เจ็ด ปีนะครับก็สามารถลงทุนต่อเดือนเท่าเดิม ห้าพัน บาทได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลามากขึ้นนะครับ หรือ สาม นะครับ ขยับทั้งสองอย่างเลย เพิ่มเงินลงทุนต่อเดือนนะครับ เป็น ห้าพันหนึ่ง นะครับ จะใช้เวลาประมาณ หก ปี เพิ่มอีกร้อยเดียวเองนะนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกแค่ หนึ่ง ปีนะครับ จากเราที่จากการที่เราใช้เงินเพิ่มขึ้นเนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ กับถ้าเทียบกับวิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะให้เวลามันยังคงฟิกอยู่ในภายใน ห้า ปีให้ได้เนี่ย เราก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นมาอีก สองพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ก็คือทางเลือกที่สี่นะครับ ก็คือเพิ่มเงินตั้งต้นเนี่ยให้มันเยอะขึ้นนะครับ อาจจะเป็นอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น สี่แสน นะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะทำให้มันเข้ามาใกล้เคียงตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาก่อนที่เราจะเริ่ม วางแผนทำอะไรตรงนี้ลงไปนะครับ ก็อาจจะต้องมาดูด้วยว่าแล้วจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับไปทดสอบนะครับวัดให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นลงทุนนะครับ ด้วยเงินต้นเนี่ยประมาณ สามแสน จริงๆนะครับ แล้วก็ ก็คือทำตามโจทย์นี้เลยอะลงทุน สามแสน นะครับแต่ละเดือนเนี่ย ดี ซี เอ เข้ามา ห้าพัน นะครับและอยากจะได้ หนึ่ง ล้านเนี่ยผลตอบแทนที่เราจะต้องสร้างให้ได้นะครับภายใน ห้า ปีนี้นะครับก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งถามว่ายังสามารถทำได้ไหมเนี่ยคือในบางปีเนี่ยอาจจะทำได้นะครับแต่ถ้ามันต่อเนื่องเลยห้าปีอันนี้ไม่ชัวร์นะมันเหมือนกับเราต้องเป็นแชมป์ให้ได้อะห้าปีซ้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับหรือว่าจะต้องมีความสามารถในการจัดพอร์ตแบบ เอ่อชั้นเซียนเหมือนกันนะนะครับในการที่จะเอ่อ arrange ให้ได้ตรงนี้นะครับรวมหรืออีกทางหนึ่งก็คือต้องมีความรู้ในการลงทุนที่มันมีเครื่องมือทางการเงินที่มันให้สัดส่วนทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างส่วนตัวผมเองก็จะมีสอนเรื่องของออปชันของหุ้นอเมริกาด้วยซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันให้ผลตอบแทนที่สูงแต่ผมไม่ได้ให้เอาเงินทั้งพอร์ตมาลงทุนนะครับเพราะว่าคือโดยภาพรวมเนี่ยก็คืออยากจะให้เงินส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่มันเติบโตขึ้นได้นะครับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเยอะแต่ว่าอยากจะให้เราเอาเงินจำนวนไม่มากเนี่ยมาลงทุนในตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนาะอย่างน้อยเราไม่เดือดร้อนนะครับแต่ว่าผลตอบแทนที่มันได้เยอะเนี่ยมันก็จะช่วยฉุดทั้งพอร์ตเนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะครับล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งมีนักเรียนโทรมาสอบถามนะครับว่า เอ่อเขาอยากจะแบ่งเงินก้อนส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงทุนในออปชันซึ่งอันนี้คือเขาเรียนอยู่แล้วนะนะครับเขามีเงินก้อนตรงนี้ที่ยังไม่ได้ใช้อยู่สักพักหนึ่งนะจะเอามาลงทำยังไงดีนะครับก็แนะนำว่าเออแบ่งมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับแล้วก็ ลงตรงนี้สมมุติว่าเขาไม่ได้ใช้ประมาณสักสองปีเนาะถ้าเขาทำได้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสองปีนี้มันก็จะช่วยดึงทั้งพอร์ตเนี่ยขึ้นมาได้อีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสามคำถามเนาะสำหรับวันนี้นะครับซึ่งก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามนะมาพูดคุยกันในครั้งหน้าต่อๆไปนะครับทีนี้สำหรับใครที่อยากจะส่งคำถามนะครับหรืออยากจะเรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติมนะฮะสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้นะครับหรือทักเข้ามาที่ ไลน์ Official นะครับเครื่องหมาย at Kelly VI Coach นะครับแล้วก็ลองดูคลาสอื่นๆที่อยากจะเรียนก็ได้นะครับเวิร์กช็อปหาหุ้นสิบเด้งรอบหน้านะครับจะมีวัน ที่ สิบสอง สิงหานะครับเป็นวันหยุดนะครับก็ มาเรียนรู้กันได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครที่ดูทาง YouTube นะครับก็อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะครับสำหรับใครที่ดูในช่องทางอื่นๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Follow ด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีฮะ